สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ และ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดเชียงใหม่ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจัดตั้งขึ้นเมื่อปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภายใต้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ต่อมาได้ถูกโอนย้ายมาอยู่กรมการพัฒนาชุมชน และได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา มีวิสัยทัศน์ในการเป็นแหล่งทุนการพัฒนาสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และมีเป้าหมายหลักเพื่อให้สตรีมีความมั่นคงด้านรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีบทบาทนำทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองในชุมชน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะให้งบประมาณสนับสนุนโครงการต่างๆของกลุ่มสตรี ที่เน้นการพัฒนาการสร้างงาน สร้างอาชีพ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจให้แก่สตรี และองค์กรสตรีเป็นสำคัญ โครงการละไม่เกิน สองแสน บาท โดยแบ่งประเภทของแหล่งทุนออกเป็นเงินทุนหมุนเวียน และเงินอุดหนุน ให้กับกิจกรรมต่างๆใน ห้า มิติ คือ สตรีแบ่งปันรัก ปลูกผักปลอดภัย สตรีไทยร่วมแก้ไขปัญหาความยากจน สตรีกับการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม สตรียุคใหม่ทันสมัยเข้าใจเทคโนโลยี และสตรีไทยร่วมสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับคืออะไรก็คือแหล่งนะครับเงินทุนนะครับดอกเบี้ยต่ำนะฮะซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยได้จัดสรรเพื่อสร้างโอกาสให้กับ สมาชิกสตรีนะครับได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับในการลงทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้นะครับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับแบ่งเงินออกเป็นสองประเภทนะครับได้แก่เงินทุน หมุนเวียนนะครับ ของ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการจัดสรรจำนวน สามสิบสอง ล้านบาทแล้วก็มีเงินอุดหนุนนะครับ ได้รับการจัดสรรจำนวน สี่ ล้านบาทครับ
ตำบลสันนาเมงของเรา ก็เป็นตำบลที่ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้เนื่องจากว่า เราอยู่ใกล้เมือง สภาพแวดล้อมของเราก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควร วันนี้สันนาเมงของเรามี สิบสอง หมู่บ้าน มีประชากรในทะเบียนบ้านประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน คน หนึ่งหมื่นสองพัน คนนี้ก็มีหลากหลายอาชีพ ส่วนหนึ่งก็เป็นเกษตรกร แถมส่วนหนึ่งก็ค้าขาย ถ้ามาบ้านสันหลวงนี่เราก็จะมีกลุ่มกิจกรรมจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปบ้านสันหลวง ซึ่งได้รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง และก็เป็นกลุ่มที่เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนของเราในเวลานี้
เป็นการรวมกลุ่มของแม่บ้านนะครับในหมู่บ้านก็คือ เอาแม่บ้านแต่ละคนเนี่ยที่เป็นมีฝีมือในการตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ มารวมกลุ่มกันแล้วก็ทำเป็นผ้าสำเร็จรูปขึ้นมานะครับ ก็เป็น สินค้าโอท็อปของหมู่บ้านของตำบลนะครับ ก็เป็นที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านนะครับ ที่ว่าถ้าใครมาแอ่วสันหลวงก็ต้องมาดูเสื้อผ้านะครับ เป็นเสื้อผ้าพื้นเมือง
อดีตบ้านเราเป็น เกษตรนะเจ้าเวลาหลังจากการเกษตรแล้วก็มาเย็บผ้ารับจ้างกันนะเจ้า มาสุดท้ายมาเราก็ได้ตั้งกลุ่มนะเจ้าตั้งกลุ่มเย็บผ้าเพื่อจำหน่ายนะเจ้าคือกลุ่มเย็บผ้าบ้านสันหลวงนะเจ้า
สนับสนุนให้เขาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ดำเนินการมาอยู่แล้ว แล้วก็สามารถต่อยอดได้ทันทีนะคะ ซึ่งประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดการบริหารกลุ่ม แล้วก็การจัดการตลาดนะคะ และสิ่งหนึ่งที่สำนักงานพัฒนาชุมชนสนับสนุนก็คือในเรื่องของการ ลงทะเบียน โอท็อป นะคะ ซึ่ง การลงทะเบียน โอท็อป ของกลุ่มอาชีพ สตรีนี้นะคะ ก็จะทำให้การมีเกิดการพัฒนาขึ้นนะคะ ในเรื่องของการพัฒนา ผลิตภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์ แล้วก็เรื่องของการตลาด ซึ่งทั้งระบบเนี่ยค่ะของการลงทะเบียน โอท็อป เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้สนับสนุนกลุ่มอาชีพ เย็บผ้าของบ้านสันหลวงเนี่ยค่ะ มีมีความเขาเรียกว่ากว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดำเนินการไปได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ
ตลาดของเรานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะขายเฉพาะคนในชุมชน แล้วก็คนในจังหวัดของเรานะคะ หลังจากที่เราได้เข้าเป็นสมาชิกของกลุ่ม โอท็อป แล้วนะคะ เราก็ได้มีการจำหน่ายออกไปในหลาย ๆ พื้นที่ คือไปกรุงเทพเช่นเมืองทองธานี หรือแม้กระทั่งไปต่างจังหวัดไปภูเก็ตไปหาดใหญ่นะคะ
เรื่องเงินทุนนะเจ้าแหล่งเงินทุนบางครั้งเราซื้อเสื้อผ้าหรือว่าซื้อวัตถุดิบมาทำเราก็ยังจำหน่ายยังมาได้เตื้อแต่เราก็ต้องดูแลกลุ่มนะเจ้าเราก็ต้องเอา หาทุนมาเพื่อให้กลุ่มอยู่รอดนะเจ้าเราก็เลยต้องประชุมแล้วก็ปรึกษาหารือกันว่าเราไปกู้กองทุนพัฒนาสตรีดีไหม พอดีเรากู้มาครั้งแรกเมื่อปีห้าแปดนะเจ้า สองแสนอ่ารอบที่สองนี่ก็แหมสองแสนรอบแรกจะเป็นกู้ในกลุ่มเย็บผ้าบ้านสันหลวงนะเจ้า และรอบที่สองนี้เรากู้ปีหกสองนะเจ้าเราใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มต่อยอดการเย็บผ้าสำเร็จรูปบ้านสันหลวงอันนี้คือกลุ่มที่เรา กู้รอบที่สองกลุ่มเราได้ไปจัดแสดงงานศิลปาชีพ ประทีปไทยของสตรีนครเชียงใหม่อันนี้เป็นงานของยิ่งใหญ่เป็นงานพระบรมราชูปถัมภ์ของพระราชินีนะเจ้าเราก็ไปออกงานของจังหวัดนะเจ้าของที่ศาลากลางเราก็จะมีสินค้าเราไปโชว์นะเจ้าที่อำเภอก็จะมีสินค้าเราไปโชว์ทำให้เรามีความมุ่งมั่นและภาคภูมิใจที่จะทำให้สินค้าเรามีความสำเร็จและก็โดดเด่นในของฝ้ายเสน่ห์เหนือนะเจ้าลืมบอกไปว่า กลุ่มเย็บผ้าบ้านสันหลวง มีโลโก้ผลิตภัณฑ์ว่าฝ้ายเสน่ห์เหนือเชียงใหม่นะเจ้า ที่ภูมิใจก็คืออ่าได้ชนะเลิศของจังหวัดคือกลุ่มต่อยอดการจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปของตำบลสันนาเมงนะเจ้า ทางกลุ่มก็มีพลังและมี ความคิดที่จะไปตั้งหน้าว่าเราจะต้องพัฒนากลุ่มคือดีและก็ให้ผลิตภัณฑ์เราอ่ะเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะเจ้า
การติดต่อกับเราโดยตรงนะคะ ก็คือได้สองทางนะคะ ที่ตั้งของกลุ่มเรานะคะ อยู่ที่ สามสิบสองทับหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลสันนาเม็ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ Facebook เนี่ยเราก็จะมีการไลฟ์สดขาย แต่ไลน์ก็คือฝ้ายเสน่ห์เหนือ Facebook ก็ฝ้ายเสน่ห์เหนือเหมือนกัน